ใช่แล้วครับเพราะว่าจุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้เป็นพื้นที่ลุ่มเป็นจุดที่ตั้งของตัวอำเภอเทิงนะครับจุดนี้น้ำก็จะท่วมนานหน่อยหลายวันส่วนเมื่อวานนี้เป็นจุดที่น้ำป่าไหลหลากลงมาจากดอยแต่ว่าแม้จะใช้เวลาไม่นานนะครับเมื่อวานก็เกิดความเสียหายอย่างมากนะครับก่อนอื่นอยากให้คุณออนซินีแล้วก็คุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศสดในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมนี่เป็นชุมชนเวียงใต้หลังเทศบาลตำบลเวียงเทิงนะครับหลังที่ว่าการอำเภอเทิงเลยครับจุดนี้น้ำท่วมสูงมากบางจุดนี่2 เมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องสัญจรผ่านทางเรือนะครับเป็นทางเข้าออกเป็นพาหนะเดียวนะครับที่จะสามารถใช้เดินทางเข้าออกในพื้นที่หมู่บ้านได้บางคนนะครับฝ่ากระแสน้ำเพื่อที่จะเข้ามาหาอาหารนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับก็ไม่คิดว่าน้ำมันจะมากขนาดนี้นะครับน้ำที่ท่วมแบบนี้นะครับกระทบเป็นวงกว้างนอกจากชุมชนเวียงเหนือนะครับก็ยังมีหลายชุมชนนะครับในพื้นที่ที่ยังส่งผลกระทบอยากให้คุณผู้ชมได้ชมภาพมุมสูงกันครับนี่เป็นภาพมุมสูงบริเวณย่านเศรษฐกิจของตัวอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับคุณผู้ชมอำเภอเทิงจุดนี้ไม่เคยมีน้ำท่วมมาก่อนนะครับถนนที่เป็นย่านการค้าธนาคารย่านเศรษฐกิจย่านค้าขายของเมืองตอนนี้ถูกน้ำท่วม ใช้สัญจรได้เพียงแค่1ช่องทางนะครับบริเวณที่ติดกับริมน้ำนะครับขณะที่ร้านค้าต่างๆนี่ก็ต้องปิดไปโดยปริยายขณะที่พื้นที่หลายๆจุดนะครับโดยเฉพาะตอนเหนือพื้นที่รับน้ำไม่ว่าน้ำที่มาจากตัวแม่น้ำลาวเองแม่น้ำอิงก็ยังเพิ่มมาสูงต่อเนื่องผมได้ไปสำรวจหลายพื้นที่นะครับตอนเหนือของแม่น้ำลาวไม่ว่าจะเป็นที่เชียงคำภูซางตอนนี้น้ำหลากมาสมทบนั่นหมายความว่าปริมาณน้ำได้ล้อมพื้นที่ตัวอำเภอเทิงจุดนี้ไว้ค่อนข้างจะมากหากมีน้ำมาสมทบอีกจากพื้นที่แม่น้ำอิงจากตอนเหนือของทางจังหวัดพะเยาน่าจะส่งผลกระทบค่อนข้างที่จะมากขึ้นนะครับ นอกผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับกระทบเป็นวงกว้างครับคุณออนซินีคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะพื้นที่น้ำป่าที่มันหลากลงมาครับที่ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงครับน้ำป่าที่หลากลงมาค่อนข้างจะเร็วแล้วก็สร้างความเสียหายขยายเป็นบริเวณกว้างทีเดียวครอบคลุม2พื้นที่เกือบ30หมู่บ้านอยากให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
กับลูกเราอยู่ในบ้านออกไม่ได้ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะลูก มันน่าจะมีร้องไปพอแล้วก็ ไม่มีใครช่วยเลย มันไปไม่ได้เลยนะ แม่ ลูกโดนหลอกมือหาหนูอย่างเงี้ย
บอกให้ออกมา
สักพักหนึ่งไม่เห็นแล้วอ่ะ
บอกให้ออกมาก็บอกออกมาดึงแขนมามันปตันแล้วเนี่ย
ไม่ได้อยู่หนูเห็นติดอยู่ตรงต้นไม้ แล้วก็บอกมือหาหนูอ่ะ สักพักต้นไม้มันล้มอ่ะไม่มีช่วยไม่ได้เลยอ่ะ
นี่เป็นช่วงวิกฤตขณะที่สถานการณ์น้ำป่ากำลังไหลหลากมาอย่างรวดเร็วทำให้หลายคนออกมาขอความช่วยเหลือเนื่องจากหลายคนติดอยู่ในบ้าน
น้ำกำลังไหลลง
ขณะที่น้ำป่าไหลหลากมาอย่างรวดเร็วเนื่องจากพื้นที่ตำบลตับเต่าเป็นพื้นที่ลาดเชิงเขาลุ่มน้ำหงาว น้ำท่วมไร่นาอย่างรวดเร็ว
ท่วมจะอีก็ครับ
บ่มีครับ บ่เคยสักเตียเลยครับ
อันนี้มา เกิดกำลังเคยมีอายุต่อได้ท่านี่
50 ปลายแล้ว56ครับ
กำลังเคยหัน
ครับ
โอ้น้ำนี่มาเดี๋ยวเก็บเข้าของได้ก็
มาถึงถนนเนี่ยถนนนี่เลย
เก็บเข้าของเก็บอย่างมีของสูญหายก็ครับ
มีหลายอยู่ครับ มันไหลไปหมดแล้ว
ไหลไปกับน้ำมดไอ้อย่างตีไหลไปกับน้ำครับ
หลายอย่างครับ รถไถเฮ้ยอย่างเอ้ย ห้างโซ่ห้างน้ำไปหมดครับ
น้ำป่าที่มาอย่างรวดเร็วส่งผลกระทบต่อหลายหมู่บ้านในตำบลตับเต่าโดยเฉพาะชุมชนที่ติดลำน้ำหงาวกระแสน้ำได้พัดพาบ้านและรถยนต์เข้าของเสียหาย
เยอะนะครับ มาประมาณเกือบเมตรแล้วนะครับ
ระดับน้ำสูงมากกว่า 2-3 เมตรพัดถล่มคล้ายสึนามิบ้านหลายหลังเสียหายทั้งหลังพัดพาไปกับกระแสน้ำ
ในบ้านเสียหายหมด
เอาตัวเองหลอดก่อน
ใช่
ว่าเหลือสักอย่าง
เหลือแล้วค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากิน
เครื่องมือทำอาหารกินบะหมี่แล้วค่ะเครื่อง ดูสภาพ ทั้ง
มันแตกไปหมดเลย
กำแพงทะลุหมดเลยค่ะ
ช่วงเกิดเหตุกะวิ่งหนีเอาตกเก้าร้อย
วิ่งค่ะไปวิ่งขึ้นไปอยู่ที่สูงอะค่ะพอดีกับกลัวบ่ปลอดภัยแหมก็คือมีเด็กเขามาช่วยออกหลังบ้านนะคะขึ้นบนดอยน่ะตะเกียค่ะ
น้ำ
ผู้ประสบภัยหลายคนสะท้อนว่าน้ำป่าไหลหลากครั้งนี้เป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์
นะครับ น้ำป่า เราผ่านมาเมื่อกี้นะ พัดไป เข้าของเหลือครับ
ไม่เคยเกิดขึ้นในตำบลตับเต่า
ถ้าเป็นกลางคืนนี่โอ้โหตายเลย
มันมาเว้ยเหรอครับ
ขับมาเว้ยขนาดเลยอะ
นี่เข้าของเก็บตันครับ
บ่มีเก็บเข้าของอย่างตันอย่างเอารถหนีขึ้นมาบนถนนก็น้ำพัดนู่นน่ะไหลกันไปหมดอ่ะ
มันมาแห้งขนาดเลยครับ
มาแห้งขนาดเลยในรอบ100 ปีอ่ะ พ่อ ตั้งแต่เกิดมานี่อายุ60 กว่าปีแล้วบ่เคยจะอี้เลย นี่เป็นครั้งแรก
ติดนักแบบนี้
ที่นักแบบนี้ ถ้าดูจากย้อนหลังไปแล้วประวัติย้อนหลังไปแล้ว100 กับ 3-4 ปีละที่เคยเป็นที่มา
เสียหายหมดเลย
ขณะที่พื้นที่ตำบลตับเต่าถูกน้ำท่วมแล้ว 11 หมู่บ้านและสะพานขาด
ค่า ที่เชื่อมกับตับเต่า
เส้นทางหลักๆขึ้นภูชี้ฟ้าและอำเภอเวียงแก่นถูกตัดขาดบริเวณบ้านปางค่าและเสาไฟฟ้าหักโค่นส่งผลให้ไฟฟ้าดับและสัญญาณมือถือและอินเทอร์เน็ตใช้การไม่ได้ทำให้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
ด้านโน้น บ้านเรานะครับ
สักครู่นะคะจะได้ยินเสียงสะท้อนของชาวบ้านบอกว่าในพื้นที่อำเภอเทิงตั้งแต่เกิดมา 60 ปีแล้วเนี่ยยังไม่เคยพบเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งรุนแรงที่สุดประมาณนี้มาก่อนค่ะคุณโกวิทอยู่ในพื้นที่พอจะประเมินได้ไหมคะว่าจุดอื่นๆในอำเภอเทิงมีจุดไหนที่น่าเป็นห่วงหรือว่าพื้นที่เชียงรายจุดพื้นที่อื่นๆตรงไหนที่น่ากังวลบ้างคะ
ครับที่เทิงนี่ก็ยังถือว่ายังน่ากังวลนะครับเพราะว่าฝนยังตกลงมาต่อเนื่องเพิ่งจะเห็นแดดวันนี้เองนะครับคุณออนสนีตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกหนักตลอดบริเวณบนยอดดอยอย่างที่ตับเต่าเองเมื่อคืนนี้ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องดังนั้นน้ำก็ยังคงลงมาสะสมในพื้นที่ล่างแต่สิ่งที่น่ากังวลมากๆโดยเฉพาะหลายๆอำเภอของจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำอิงอย่างเช่นจุดที่เป็นนะครับบริเวณลุ่มน้ำอิงน้ำค่อนข้างที่จะไหลมารวมกันที่อำเภอเทิงเนี่ยครับเป็นจุดรับน้ำหลายๆจุดเลยโดยเฉพาะน้ำที่มาจากแม่น้ำลาวเองแม่น้ำหงาวไหลลงมาที่หลังว่าการอำเภอเทิงเนี่ยประกอบกับมาสมทบจากน้ำจากพะเยาที่แม่น้ำอิงอำเภอเทิงจะเป็นจุดแรกครับที่เป็นจุดรับน้ำของพื้นที่ต้นน้ำน้ำอิงก่อนที่จะไหลลงไปสู่อำเภอพญาเมงรายอำเภอขุนตาลแล้วก็อำเภอเชียงของซึ่งตอนนี้ก่อนหน้านี้ครับมีน้ำท่วมผมสำรวจมาตลอดทั้งสัปดาห์แล้วน้ำท่วมค่อนข้างสูงส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับขณะที่บ้านเรือนของชาวบ้านครับพอมีน้ำป่าไหลหลากครั้งใหญ่มาจากที่ตับเต่ารวมถึงน้ำมาสมทบจากหลายๆที่น้ำบริเวณอย่างชุมชนเวียงใต้แห่งนี้ครับแต่ก่อนนี้ก็ท่วมไม่สูงมากนะครับระดับเข่าระดับเอวแต่ตอนนี้มากกว่า2เมตรนั่นหมายความว่าน้ำจะมีโอกาสเพิ่มสูงได้มากขึ้นถ้าหากฝนยังตกต่อเนื่องตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายไว้นะครับขณะที่ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นภาพของการเข้าไปช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่การนำอาหารนำสิ่งของต่างๆเข้าไปช่วยเหลือแต่ว่าก็ยังไม่ครอบคลุมเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นบริเวณกว้างหลายๆจุดหลายๆอำเภอเลยนะครับขณะที่พื้นที่บนดอยตอนนี้สัญญาณมือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตรวมถึงไฟฟ้าเองก็ยังใช้การไม่ได้เส้นทางที่จะขึ้นไป ตำบลตับเต่านะครับ25 หมู่บ้านครับตอนนี้ถนนถูกตัดขาดแล้วก็ด้านบนมีดินสไลด์แล้วก็เสี่ยงถนนเสียหายค่อนข้างมากตามภาพที่ปรากฏตามสื่อออนไลน์แล้วก็ผมได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ในช่วงที่เกิดเหตุครับหลายๆคนยังรอความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่ครับคุณออนศินีครับ
จากปัญหาที่คุณโกวิทเล่าสักครู่พอได้เห็นสภาพการเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่ว่ามันค่อนข้างมีอุปสรรคมากพอสมควรนะคะทั้งเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตเส้นทางการสัญจรเองแล้วทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราได้มีการไปพูดคุยไหมคะว่าหลังจากนี้จะวางแผนยังไงเพราะเชื่อว่าน้ำเนี่ยคงยังจะมาเรื่อยๆแล้วก็จะอยู่ไปอีกระยะหนึ่งนะ
แผนเร่งด่วนสิ่งที่ต้องทำสิ่งแรกคือน้ำไม่เคยท่วมสูงมากเป็นประวัติการแบบนี้เลยนะครับคุณออนซินีตั้งแต่ที่ตั้งอำเภอเทิงมาหลายๆจุดโดยเฉพาะที่ตำบลตับเต่าชาวบ้านบอกว่า60ปี100ปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ดังนั้นหลายคนอาจจะชะล่าใจในเหตุการณ์แล้วก็พื้นที่ต่างๆเนี่ยต้องวางแผนอพยพผู้คนโดยเฉพาะระบบการแจ้งเตือนภัยนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าผมขึ้นไปบน ยอดภูชีฟ้าทราบเหตุการณ์ตั้งแต่บ่าย 2แล้วก็รายงานลงมาได้ช่วงประมาณ 15 นาฬิกาปัญหาการสื่อสารอินเทอร์เน็ตแล้วก็การแจ้งเตือนด้านล่างยังเป็นปัญหาจุดที่รับน้ำโดยเฉพาะน้ำหงาวนะครับลงมาจุดด้านล่างคือตำบลหงาวเนี่ยครับ20 หมู่บ้านน้ำท่วม 2-3 เมตรคุณออนซินีคุณผู้ชมเก็บข้าวของไม่ทันเลยครับรถอาจจะไม่ได้ไหลมากับกระแสน้ำเหมือนกับตอนบนที่เป็นลาดชันค่อนข้างสูงแต่น้ำท่วมหนักแล้วก็เสียหายไม่แพ้กันเลยครับเพราะแม้จะใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงระดับน้ำลดแต่ว่ามูลค่าความสูญเสียแล้วก็ความเสียหายเฉพาะ2ตำบลนี้ก็30กว่าหมู่บ้านแล้วครับคุณออนซินีครับ
ค่ะ